มาซูชิ
แล้วคือพี่ทำอะไรไปยังไงบ้างครับ
พี่ดึง facelock baby ที่หมอบอกก็คือ baby facelock นะคะ
ครับ
ดึงที่หน้าดึงที่ตาดึงช่วงนี้แค่นี้มัน
ทำไปกี่วันกี่เดือนแล้วพี่
โอ้นี่วัน day one ค่ะหนึ่ง วัน
Day one 1วัน
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือ
ยังไม่ถึง24 ชั่วโมง
ยัง
โอ้ยังไม่ถึง24ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
แล้วมาร้านซูชิมากินปลาดิบได้เหรอพี่
ได้ค่ะกินแล้วเดี๋ยวดูสิเดี๋ยวดู
โอ้โฮนี่มีเหลืออีกชิ้นหนึ่ง
มีเหลืออีกชิ้นหนึ่งจะพี่กินดูไหม
เดี๋ยว
เอาเลยเหรอ
ผมไม่เชื่อว่าพี่ทำมาไหนโชว์แผลหน่อย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวดูนะ
ผมไม่เชื่อว่าพี่โอ้โฮ
นี่ไง
อันนี้คือเมื่อคืนเหรอพี่
ใช่ค่ะเมื่อคืนนี้เอง
แต่วันแรก
แหมวันแรก
แผลวันแรกเลยเนาะ
ค่ะ
ถ้าใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กันด้วยนะครับผมคอมเมนต์กันนะครับอยากถามอะไรพี่ก็ถามมาได้เลยดึงหน้าไม่ถึง24ชั่วโมงนะครับผม ก็ใครที่จะจำได้เมื่อวานเราไลฟ์สดไปตอนกลางคืนนะ ก็อันนี้ ไม่ถึง24ชั่วโมงจริงเนาะพี่
ใช่ค่ะ
ดูแบบไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไรจริงๆเลยค่ะ
อา
แล้วพี่จอยเนี่ยต้องบอกว่ามาจากอเมริกาด้วย
อเมริกาค่ะ
นะฮะ
มาจากอเมริกาด้วย
ที่ไหนฟลอริดา
แคลิฟอร์เนียค่ะ
อ๋อแคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนียอา
ซานดิเอโกค่ะ
ซานดิเอโกอาอุ๊ยแต่รูปข้างๆนี่เหมือนไม่ใช่พี่เลยนะ
ใช่ ใช่ไหมเปลี่ยนเลยนะ
เออ
เออ
เหมือนพี่ได้หน้าใหม่อ่ะ
แล้วมันมีปัญหายังไงนะครับพี่
โอ้โฮ
พี่มันตาตกค่ะพี่กลับไปภาพเก่านี้ก่อนนี้หน้าตามันตกนะ พี่ รู้สึกว่ามันเศร้าแล้วพี่รู้สึกว่ามัน ไม่ชอบพี่ก็เลยมาทำ
อา
ดูเป็น FC คุณหมออาจารย์หมอชลธิศโรงพยาบาลเมื่อก่อนพี่ก็ทำตาไปก่อนเลยนะคะ6 ปีที่แล้ว
อา
พี่กลับมาใหม่
กลับมาใหม่มาดึง
มาดึงหน้าขึ้น
โอ้โฮแต่ดีขึ้นเยอะเลยนะพี่
ใช่เป็นคนหน้าใหม่ มีความสุขมากเลยค่ะ
อาไหนไหน ไหนไหนๆก็อยู่ร้านซูชิแล้ว
ค่ะ
หม่ำซูชิให้ผมดูหน่อยพี่
ได้เลย
กินโชว์กินโชว์เพราะว่าบางคนเนี่ยเขา
ได้เลยได้เลย
ไม่กล้าเนาะ
เขาไม่กล้าคุณหมอเขาไม่ห้ามเหรอ
กินอาหารดิบเนี่ย
ไม่ห้ามค่ะกินได้หมด
พี่ มันไม่แสลงมันไม่อะไรเหรอพี่
ได้ค่ะได้เลย
ต้องบอกว่าที่นี่ไม่ห้ามนะครับทานได้หมดทุกอย่าง
อา
กินได้ทุกอย่างค่ะเมื่อกี้ว่าจะใส่ เกรงใจเนาะ
สั่งเบียร์แต่เกรงใจ
เกรงใจค่ะ
อา
เอาได้ดีกว่า
แต่
กินปลา
ก็กินได้ใช่ไหมเบียร์พี่
กินได้ค่ะกินได้หมดเลยไวน์ก็กินได้
อ๋อ
ขออนุญาตแล้วพี่ถามแล้ว
อา โอ้โฮกินโชว์เลย อา ใครที่ดูอยู่ก็ ลองมาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
ไม่มีค่ะ
เหมือนใช้ชีวิตได้ปกติ
ใช้ชีวิตปกติกินได้หมดเที่ยวได้หมดเพราะว่าวันนี้มาทำแผลวันแรก
ใช่ค่ะ ได้หมด ใช่
ก็คือออกมาเที่ยวเดินห้างไอคอนเลย
ใช่ค่ะใช่
เนาะ
อา ก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมทางเฟซบุ๊กยูทูบนะครับคอมเมนต์กันอยากถามอะไรพี่ก็ถามมาได้เลย ดึงหน้าช่วงบนไม่ถึง24ชั่วโมง
ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่เขาอ่ะทำตามาแล้ว6
นะครับ
ปีนะฮะ
อา
เนี่ยตา6 ปีนะครับ
อืม
นี่ค่ะตา6 ปีของพี่
อันนี้คือชั้นตาเก่า
ก็ตาเก่าอันนี้ค่ะ
นี่
อ่า
ทำตาเก่า
อันนี้ฉันทำ
ชั้นตาเก่าเนี่ยได้ข่าวว่าคือไปทำมาแล้ว
ตอบบวม
มาแล้ว 6ปี
ต้องตอบ
แล้วมันไม่เท่ากัน
เอา
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาแก้ อ่า
นี่มาดึง facelock มีนะอุ้ยตาสวยเลย
ชอบเลย
ชอบ
เห็นบอกตื่นมาตอนกลางคืนยังไงนะพี่
ตื่นมาส่องกระจกเลย
ตื่นมาส่องกระจกเลย
ถาม
มันทำไมมันชอบ
ชอบมาก happy มากเห็นตัวเองสวยในกระจก
อ่าแล้วก่อนที่ก่อนหน้านั้นไม่ happy เลย
ไม่ชอบส่องกระจก
มันเป็นยังไง
ก็มัน ก็ดูว่าเป็นหน้าตาปกติก็คือมันแต่มันตามันตกมันไม่มีเสน่ห์ พอเรามา ทำแล้วรู้สึกว่าเรามีเสน่ห์ยิ้มแล้วก็หวานหน้าหวานขึ้นตาก็สวยขึ้น ตื่นมาปุ๊บตอนเช้าดูกระจกก่อนเลย ใครสวยที่สุด
ถามกระจก
ถามก็
ใครสวยที่สุด
ใช่
กระจกตอบว่า
ฉันสวย
<laughs>
มาเวคุยกับตัวเองแล้ว
อ่ะ เรา move ไหม
อ่ะ เดี๋ยวพาพี่เขาไปเดินเล่น
เดี๋ยว เดี๋ยวดูกัน
วันนี้พี่เขากินอะไรไปบ้างดูหน่อย
เต็มเลย
โอ้นี่ให้พี่ดู นะ
อายเขาเนี่ยกินซะเยอะแยะเลย
ได้ไม่ถึง24 ชั่วโมง
ค่ะ
อ่ะ พี่เดินไปก่อนนะฮะ นี่เดี๋ยวพาพี่เขาไปเดินตรงสวนดีกว่า เนาะ สวนไปเดินสวนข้างนอก
ไปนะ
นะฮะ นี่ก็คือทำเสร็จ
เสร็จเดินได้เลยเดินเที่ยวทานข้าว
เดินเลย นะ ไม่ต้องนอนซมใช่ไหมพี่
โซฟา
<coughs> อ่ะ
คุณหมอบอกว่า
คุณหมอบอกว่า
ยิ่ง ทำแล้วยิ่งเดินได้ออกกำลังกายเยอะๆเดินเยอะๆหน้าแผลก็จะหายไวๆ
อ๋อคือ
ใช่
ไม่ให้นอน
นอนไม่ต้อง
ไม่ให้นอนอยู่ในห้องคือออกมาเดิน
ต้องนอนอยู่ในห้องออกมาเดินเล่นออกกำลังกายเดินเรื่อยๆแล้วแผลก็จะหายดี
แล้วตอนนี้พี่รู้สึกไงบ้าง
ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเจ็บมีเจ็บมีอะไรไหม
ชิลมาก อ๋อไม่เจ็บค่ะแค่ตึงที่แผลที่ดึงขึ้นไปเฉยๆใช่ค่ะตึงๆแต่ภาพรวมก็คือปกติ
แค่ตึงๆแล้ว
เราจะเดินไปไหนพี่
ไปสวน
สวนมันข้างบนนะ บันไดเลื่อน
แม่แต่ถ้าลิฟต์นี่เนี่ยอ้อมตรงนี้ก็ได้
อ่า
นี่ ดู พี่มา กี่วันกันเนี่ย
มาตอน มากี่วันนะเอา
รอบนี้มาอยู่แค่เดือนเดียว
ไปทางโน้นครับพี่ มาอยู่แค่เดือนเดียว
ใช่
นะครับนี่ก็พี่เขามาจาก อเมริกานะครับนี่มาเพื่อทำ facelock เลยเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินไปสวนอยู่นะฮะ อันนี้ก็อาจจะทุลักทุเลหน่อย นะ
อันนี้เราอยู่กันที่ไอคอนสยามนะครับผม
อ่า
ใครที่ดูอยู่ก็ไม่ต้องตกใจนี่พี่เขาดึงหน้าไม่ถึง 24 ชั่วโมง
อ่าไม่
ก็เที่ยวไอคอนสยามเดินเล่นได้
เที่ยวได้เลย
กินซูชิกินปลาดิบได้
นะ นี่เดี๋ยวพี่ไปทางนู้นนะใครที่มาจากต่างประเทศก็ไม่ต้องกลัวเนาะมาเสร็จก็คือใช้ชีวิตปกติเที่ยวได้กินได้นะฮะเสียเวลาทำสวยแค่วันเดียว
ครับ
นี่
แต่เขายังอยู่นะยังไม่ได้ตัดไหมเลยนะ
เพราะว่าวันนี้เพิ่งมาทำแผลเสร็จเราก็พามากินข้าวเลย
ครับผม
นะฮะแล้วนี่พี่ขึ้นตรงนี้เลย
ครับผม
วันนี้คนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะ
ใช่
ไหนพี่ลอง test ฮัลโหล test
ฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล test ดังไหม
เอออ่า
แล้ววันนี้พี่จะไปเต้นที่ไหนเนี่ย
ได้อยู่ที่นี่ได้เหรอ
นี่ดูออกลายแล้วออกลายท่าเต้นแล้วนะนี่ เออ
ชิลมาก
พี่ตอนแรกพี่ คิดไหมว่าเอ้ยทำเสร็จเนี่ยมันจะปกติหรือว่ากังวลอะไรไหม
ใช่ใช่พี่กังวลมากพี่กลัวว่าพี่จะต้องนอนซมพี่จะต้องไปโรงพยาบาลนะ เดี๋ยวต้องนอนอยู่ดูอาการอย่างนี้นะแต่เปล่าเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวออกไปตรงนี้ก็ได้
บันไดเลื่อน อ๋อออกไปข้างหลัง
เออนี่ข้างหลังมีแม่น้ำ
แม่น้ำเจ้าพระยาพี่
เพราะว่าส่วนมากคนมาก็ชอบมาดูวิวแม่น้ำ
ครับ
เออ นี่นะฮะ
พี่เขาบินตรงมาจาก USA นะครับ
ใครที่
แคลิฟอร์เนียนะ
มาจากเมืองนอกแล้วอยากให้พวกผมดูแลพามาทานข้าวพามาเที่ยวนะฮะบอกกันได้ นะฮะ
น้องน่ารักทุกคนแล้วค่ะ
ดูแลเป็นไงครับพี่
ดีมาก
เอ
ประทับใจมากเลย
ครับอ่า
กลับไปสงสัยคิดถึงน้องๆน่าดูเลย
โอ้โห
โอ้โหคิดถึงก็มา
นี่ งงไหมแบบว่าเอ้ยที่นี่เขาดูแลกันอย่างนี้เลยเหรอ
พี่ก็งงพี่ก็ตกใจพี่ล้อเล่นหรือเปล่า ซูชิจริงๆ
<laughs> อ่ะพี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เออ เราอยู่แบบอยู่ที่อเมริกาเขามีบริการดูแลอะไรอย่างงี้ไหมพี่ ไม่มี มีที่นี่เลย ที่ไหนฮะ
ทุกคน
ที่ธีรพร <laughs> ธีรพรโฮเทลอ๋อ
ตอนแรกอะพี่เข้าไปพี่นึกว่าโรงแรมอีกเนี่ยโรงพยาบาลอะไรเหมือนโรงแรมมากสวย
อ๋อมันดูเหมือนโรงแรม มันเป็นยังไงพี่
เปิดเข้าไปใหญ่โตสวยสะอาดพนักงาน service บริการดีมากพี่ประทับใจเลย
อืม ชอบเลยนะ
เราผ่านแบรนด์ดังๆมาทั้งนั้นเลยนะ
นี่ดูวิวนะฮะกำลังพาไป นี่ ก็เดี๋ยวเราจะไปคุยกันข้างนอกเนาะช่วงนี้ก็มีใกล้คริสต์มาสนะฮะก็มีจัดไฟนะ ใครที่ อยากมาเที่ยวไฟก็มาดูได้นะฮะแต่ช่วงปีใหม่นี่คนเยอะกว่านี้นะที่เนี่ยเขามามีงานจัดพงจัดยิงพุงยิงพลุ นะใครที่อยู่แคลิฟอร์เนียก็ทักทายพี่เข้ามาได้นะ เดี๋ยวเราออกไปก่อน กับพี่จอยนะพี่จอยเนี่ยอายุเท่าไหร่นะตอนนี้
48
48นะฮะโอ้แสดงว่าตอนทำตากับ ที่มาแก้ตานี่ก็ตอน42
ใช่
เนาะ นี่นะฮะ มาชมวิวมาชมวิว
งานเขาดาวอยู่นะ
เอาตรงนี้ไหมตรงนี้นี่มีไฟมีไฟมีไฟ นี่นะฮะนี่อยู่กันที่ไอคอนสยาม นี่ก็พาพี่เข้ามาเดินนะฮะสบายสบายวันนี้
สบายสบายชิวๆมาก
แล้ววันนี้พี่มาทำแผลเขาดูแลพี่ยังไงบ้าง มีทำอะไรบ้าง
ล้างแผล ถอดสกอตเทปออกล้างแผล
นี่ อ๋อเพราะว่าจริงๆอ่ะผู้หญิงผมยาวเวลาเขาปล่อยมันก็บังแผลไประดับหนึ่งเลยเนาะ
อ่า
ทีก็ต้องเรียกแผลออกใส่ก็ต้องออกอยู่แล้วเพราะก็เห็นแล้ว
อันนี้คือหลังทำไม่ถึง24ชั่วโมงนะ
ใช่ค่ะ
มันก็แดงๆอยู่เนาะถ้าตามความจริงก็คือ มันก็ยังมีแดงๆอยู่เพราะเพิ่งทำมาเมื่อวาน ไหมก็ยังมีอยู่ต้องรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวหน้าพี่เขาจะเข้าที่กว่านี้อ่า
แล้วพี่จอยวันนี้มาทำแผลเขามีสระผมมีอะไรให้ไหม
ใช่ที่นี่บริการสระผมให้ด้วยนะคะสระผมให้ไดร์ผมให้ผมที่สวยออกมาเลย
คือไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะจะสระผมยังไงหลังทำ
ใช่ไม่ต้องกลัวที่นี่บริการให้ฟรีเลยค่ะดีมาก
ก็คือรวมค่าใช้จ่ายหมดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ครบเซ็ตไม่ต้องจ่ายเพิ่ม เลิศค่ะ
อ่า
ของเราเนี่ยต้องบอกว่าบางท่านบอกว่าเอ้ยทำไมราคาสูงจังคือของเราเนี่ยไม่มีเก็บอะไรเพิ่มนะฮะ ก็คือดูแลรวมหลังทำเรียบร้อยให้หมดแล้ว นะฮะจบเท่าไหร่จบเท่านั้น
ขอก่อนทำหน่อยก่อนทำแล้วเข้าซีนแล้วเข้าซีน
ก่อนทำไปนะฮะ นี่ก่อนทำนะฮะ
นี่ ผู้ช่วยนะ
นี่ผู้ช่วยไม่ให้เห็นหน้านะผู้ช่วย
ผู้ช่วยลูกสาว
<laughs>
พี่เขานะ
นี่คือก่อนทำ
นี่
ลมแรงนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมช่วยถือไหม นี่
เบื้องต้นคือก่อนทำพี่เขานะครับ
นี่ก่อนทำ
ก่อนทำมีปัญหาหางตาตกเป็นหลักเลยนะ หางตาตกนะครับใบหน้าหย่อนคล้อยหมดเลยนะครับผม พี่เขาก็เลยยกกระชับดึงหน้าช่วงบนไป พอดึงหน้าช่วงบนไปก็อย่างที่เห็นมันยกกระชับไปหมดเลย สวยเลย
ความสุขที่สุดในโลก
ต้องบอกว่ามีความสุขที่สุดในโลกเลย
ค่ะแล้วก็ถูกใจเขาสวยอะค่ะ
โอ้น้ำพุน้ำพุ
เออนี่
โอ้น้ำพุมาแล้วโน่
โอ้ยเขามีจัดงานนะนี่ เป็นไงอ่ะพี่เพิ่งเคยมาไอคอนสยามเลย
ครั้งแรกค่ะ ผมพี่เพิ่งมาถึงอเมริกา
เออ อ๋อมาจากอเมริกา
มาจากอเมริกา
เนาะ นี่ก็แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
แม่น้ำ ใครที่ชอบริมแม่น้ำเนี่ยก็มีร้านอาหารค่อนข้างเยอะนะฮะก็แวะมาได้
ครับ
ข้างบนก็มีนะเนี่ยข้างบนเป็นวิว
วิวไอคอนสยาม
แต่วันนี้พาพี่เข้ามาริมแม่น้ำ
ใช่
เออ
นี่
ถูกใจน้องๆนะที่บริการดีอย่างดีพาพี่มาเที่ยวพาพี่มาโลกที่สวยๆงามๆน่ารัก
แล้วคุณหมอเป็นไงฮะนอกจากพนักงานแล้วขอคุณหมอหน่อย
โอ้คุณหมอสุดยอดเลย ไม่รู้พี่พูดแบบประทับใจอะ พี่ปลื้มแล้วก็เป็น FC ของคุณหมอด้วย แล้วก็ ที่คุณหมอก็ดีทุกท่านเลยค่ะ
อืม
บริการดีดูแลดี ผ่าตัดก็สวย
เออ หมอวิสัญญีล่ะเป็นไงฮะ คือบางคนเนี่ยเขาจะกลัวแบบว่าเอ้ยตอนทำเนี่ยมันจะตื่นไหมมันจะเจ็บมันจะอะไรยังไงไหม
ไม่เลยค่ะเหมือนเราหลับไป เหมือนเราหลับไปแล้วตื่นมาแล้วสวยเลยค่ะ
ก็คือระหว่างทำไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกอะไรเลย
คือเราไม่รู้ว่าช้าหรือเร็วคืออีกที
ไม่รู้เลย
เสร็จแล้ว
หลับพอตื่นปุ๊บ น้องๆก็บอก พี่จอยจะเปลี่ยนเตียงให้ไปพักฟื้นแล้วนะคะอะไรเงี้ยพี่ก็ไปพอไปปุ๊บพี่ตื่นมาเอ้าพี่มาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ
อืม
สบายมากชิล
สบาย
นี่สำหรับคนที่กลัวเนาะ
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวไม่เจ็บเลย
ต้องบอก
เหมือนนอนหลับ
นอนหลับแล้วก็ตื่นมาสวยเลย
ตื่นมาสวยตกใจความสวยตัวเอง
อ่า
<laughs> ตกใจความสวยตัวเองด้วย
ดีใจมาก
เออนะนี่ก็เป็น เคสจากต่างประเทศนะฮะอายุ 48 ปีทำ facelock ช่วงบนไป
ครับผม
ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมง
ไม่ถึง24ชั่วโมง
เมื่อวานออกมาตอนกี่โมงนะครับ
ออกมาตอนประมาณ2 โมงกว่า2 ทุ่ม2 ทุ่มค่ะ 2 ทุ่ม
2 ทุ่ม ออกตอน2 ทุ่ม
ค่ะ
ถ้าใครที่ดูไลฟ์สดเมื่อวานก็คือพี่มีไลฟ์สดที่เขาอยู่นะ
โอ้แต่
หลังทำไม่ถึง15นาทีนะ
ไม่ถึง15 นาทีพี่เขาเต้นเลยนะอันนี้เต้นได้ไหมพี่ <laughs> นี่ก็เต้นได้อยู่นะ
อ่า อ่า เต้นได้นะ
ไม่เจ็บค่ะสบาย
ครับ นี่ ก็ใครที่ดูอยู่ก็คอมเมนต์กันนะครับผมอยากถามอะไรถามมาได้เลยนะครับผม
ไม่แน่ใจว่าคนดูที่ดูอยู่มีใครอยู่แคลิฟอร์เนียบ้าง
ใครอยู่ USA มั่ง
ทักมาหน่อย
นะฮะ
ใครอยู่ USA ทักมาหน่อยครับ ตอนนี้5 โมงฝั่งนู้นเท่าไหร่พี่
มันห่างกันกี่ชั่วโมงฮะตรง
12ไหม
ประมาณเลย ตอนไหนกับป้า
แล้วอันนี้พี่จอยกลับวันไหนครับ
จากวันที่21ค่ะ
กลับ21
ครับผมนี่
ตอนนี้อเมริกาก็มาตี 2ค่ะ
ตี 2นะฮะ
2 ใช่
โอ้
ยังไม่ตื่น
มีคนบอกว่าเพิ่งเจอพี่ในโรงพยาบาลธีรพรเลย
ใช่ไหม
พี่เนนซี่บาเล่เนี่ย
อ๋อ
แสดงว่าเจอหน้าพี่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่
อาจจะเห็นกัน
ถ้าเห็นกัน
อ่า
เออนะถ้าเจอกันที่โรงพยาบาลก็ทักทายกันได้เนาะ
ทักทายกันได้
ครับผมพูดคุย กันได้
Add friend add friend นี่นะฮะโอ้โหนี่เขา มีจัดอันนี้นะแต่ ต้นคริสต์มาสตรงนู้นน่ะน่าจะเริ่มทำกันอยู่นะ
อ๋อกำลังทำอยู่ไม่ต้นใหญ่
เดี๋ยวปีใหม่มีงานนะครับใครที่มาทำสวยช่วงปีใหม่ก็
ปีใหม่เขาดาว
มาให้พวกผมพาเที่ยวไอคอนได้นะ
ได้ ให้น้องๆมาโอ้โหไม่ได้หน้าตาน่ารักหล่อๆกันทั้งนั้นเลย
โอ้โห
ครับผม
เรามาเที่ยว
อ่าโอเค
นะโอเคก็สุดท้ายก่อนกลับอ่ะดูรูปพี่เขาอีกทีนึง นี่ก่อนกลับ ก่อนกลับมีปัญหาอะไรพี่อ่ะพี่อธิบายให้หน่อย
ที่กังวลกังวลยังไงฮะ
มีปัญหาอะไร
มีปัญหาใต้ตาตกค่ะ
หางตาตก
หางตาตกค่ะแล้วพี่มาทำยกหางตาขึ้น
ครับ
ตรงไหนฮะ
มีแค่ตรงหางตาได้เลย
อ่าคือยกกระชับขึ้นหมดเลย
facelock ยกค่ะยกกระชับขึ้นหมดเลยก็เลยได้แบบนี้
นี่ไม่ถึ
ก็เลยได้แบบนี้
ง24 ชั่วโมงนะครับต้องเน้นย้ำหน่อยนะครับว่าพี่เขาไม่ถึง24 ชั่วโมงใช้
ออกมาใช้ชีวิตปกติ
ชีวิตได้ปกติเออ ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรอะพี่
ไม่เป็นอะไรไม่เจ็บไม่เจ็บไม่อะไรชิลมากค่ะ
ไม่เจ็บ กินปลาดิบได้ เต้นได้
เดินได้
เป็นได้นี่
โอ้
โอ้บอกให้ทำอะไรก็ทำแล้วก็พี่
กระโดดลงน้ำได้
<laughs> ไม่ได้ เออนะ
เอาแผลโดนน้ำไม่ได้เออ
แผลโดนน้ำยังไม่ได้
โอ้โห
ถึงโดนได้ก็พี่เขาก็ไม่โดนหรอก
นี่จริงๆต้องขอบคุณพี่จอยเขามากนะเขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะ
เออพี่เขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะ
จ่ายราคาเต็มนะฮะแต่ว่า
พี่ อาจารย์ขอพี่เขาสวย
ขอมา โอ้นี่
นะ
เพราะคุณหมอที่หมอฝีมือดีค่ะเลยสวย
ครับ
นะฮะก็ FC เรา6ปีนะฮะ6ปี
ครับผม
ติดตามมาตลอด
ก็
นะฮะ
เดี๋ยวจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ
ตอนนี้นะครับ
ใครที่ดูย้อนหลังก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมเดี๋ยวนี้แอดมินเข้าไปตอบ
ค่ะ
โอเคครับ
นะครับโอเคขอบคุณนะครับจากลาไปด้วยวิวแม่น้ำนะฮะนี่
อ่า ครับผมมีคนบอกว่าดีจังเลยค่ะ
ดีจังก็ติดต่อมาได้นะครับ
ครับผมหมดพอดี
ขอบคุณ